นอกจากนี้ในช่วงปี 1960 ถึง 1970 หลายประเทศได้ออกระเบียบและกฎหมายเกี่ยวกับการรายงาน และประเมินข้อมูลความปลอดภัย คุณภาพ และประสิทธิภาพใหม่ของผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ ต่อมาผู้แทนหน่วยงานรัฐจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และยุโรปได้จัดตั้งกลุ่มที่เรียกว่า International Conference on Harmonization หรือเราเรียกว่า ICH โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างมาตรฐานการผลิตยา การทดสอบยา และนำยาเข้าตลาด ซึ่ง ICH ได้ออก guideline ที่เราเรียกว่า Good Clinical Practice หรือ GCP ที่เรารู้จักกันดี ดังนั้น ICH GCP จึงเป็น guideline หลักสำหรับผู้ที่ต้องการทำการทดลองทางคลินิก โดยเฉพาะการทดสอบยานั่นเอง สำหรับในประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุข และคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย 9 คณะ ได้ร่วมกันจัดตั้งหน่วยงาน ที่เราเรียกว่า ชมรมจริยธรรมการวิจัยในคนในประเทศไทย หรือ FERSIT Forum for Ethical Review Committees in Thailand เมื่อปีพ.ศ. 2543 เพื่อกำหนดแผนงานในการส่งเสริมจริยธรรมการวิจัยในคน และได้จัดตั้งคณะทำงานขึ้น เพื่อร่างหลักเกณฑ์แนวทางการทำวิจัยในคน เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติระดับชาติ ซึ่งได้เอาแนวทางต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจริยธรรมการวิจัยในระดับ International มาใช้ในการร่างแนวปฏิบัติสำหรับการวิจัยในคนสำหรับประเทศไทย และได้ตีพิมพ์หนังสือ แนวทางจริยธรรมการทำวิจัยในคนแห่งชาติ ปีพ.ศ. 2545